ครับ Official
สวัสดีครับ ข่าวเช้าวันนี้ขอเตือนชาวบ้านทุกท่าน ระวังตัว ตอนนี้มีฮิปโปจำนวนหลายล้านตัวออกจากสวนสัตว์มันหนีไปได้ เพราะเนื่องจากมีกระแสหมูเด้งที่มีผู้ชมจำนวนมากมาชมสวนสัตว์ของเราจนทำให้ฮิปโปแตกฝูงแตก ระวังตัวด้วยประกาศแจ้งเตือน
โอ้ยนายเห็นข่าวเมื่อกี้บ้าข่าวเมื่อเช้าเนี่ยเออฉันน่ะลืมอ่านเลยเพิ่งมาเปิดดูย้อนหลังเมื่อกี้เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้
เออ มันเพิ่งย้อนหลังมา
เขาบอกว่าฮิปโปหลุดเป็นล้านตัวเลยเพื่อน
โอ้แต่เราอยู่บ้านนอกไม่น่ามาถึงบ้านเรามั้ง
เออไม่น่ามาถึงหรอกนะเพราะว่าตอนนี้มันก็โอ้ยห่างจากข่าวเมื่อกี้ประมาณสักสิบชั่วโมงได้แล้วแต่ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ก็ถือว่าดีใช่ไหม
ก็ก็ดีแหละไม่งั้นบ้านเราคงมีแต่ฮิปโป
เออใช่กระแสช่วงนี้ไงเพื่อน TikTok อะนะแบบว่าสวนสัตว์แบบอ่าคนไปเยอะขึ้นเพราะว่ามีกระแสพวกหมูเด้งอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคนก็ไปถ่ายรูปกันแต่ทีเนี้ย่
ใช
พวกฮิปโปมันน่าจะตกใจมันก็เลยหลุดออกมาจากสวนสัตว์กันมั้งใช่ว่านะ
คนมันกูไงแบบสัตว์ตื่นอะไรเงี้ย
เอออะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วฮิปโปก็เป็นสัตว์ที่แบบบางตัวก็น่ารักบางตัวก็ดูดุร้ายนะเพราะว่าบางตัวมันก็แบบเขาบอกว่าส่วนใหญ่ไอฮิปโปเนี่ยเป็นสัตว์ที่อันตรายสุดในโลกเลยเพื่อนมันกัดทีเนี่ยโห
ฮิปโปตื่นตูม
แรงกัดมันเนี่ยแรงกว่าช้างเดินเหยียบอีกอะฉันบอกเลย
อาจจะแรงกว่าจระเข้ก็ได้นะ
แรงกว่าเยอะเลยแรงกว่ากัดจระเข้ขนาดเป็นนักล่าที่แบบโหดมากในทะเลเนี่ยไปเพื่อนไปงั้นวันนี้ฉันพักผ่อนดีกว่าว่ะคงไม่มีอะไรมาใช่ไหม
ไม่มีหรอกฉันบอกเลยถ้ามี
บ้านเรามีแต่หมูเนาะ
ถ้าบ้านเราแบบมีฮิปโปนะหมูแถวเนี้ยจัดการหมดอะ
ไปถึงฮิปหมูจัดการฮิปโป
ฮิปโปจัดการหมูอะไร
อะไรอะมุกอะไรไปไปไปนอนนอนนอนเฮ้ยเดี๋ยวตื่นเช้ามาต้องไปข้างนอกอีกนอนแล้วโอ้ย
แซมมี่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 
เอ้ว่าไงเพื่อนมีไรยังไม่ถึงเวลา
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อะไรหรอเจ้านี่เหรอเพื่อนเจ้านี่มาแล้วไงดี
มันมันมันจะไม่ใช่เจ้านี่น่ากลัวน่ากลัวน้อยกว่าเจ้านี่นิดนึง
เฮ้ย อะอะอะไรอะฮิปโปเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า
ฮิปโปเพื่อนมันมาถึงหมู่บ้านเราแล้ว
อย่าบอกนะว่าโอ้โหเต็มไปหมดเลยแล้วแล้วเลือดใครอะอย่าบอกว่าเลือดคน
ว้าย
ในหมู่บ้านเราอะเพื่อน
ใช่เพื่อนคนในหมู่คนในหมู่บ้านโดนกินไปหมดแล้ว
โอ้ย เต็ม โอ้ย ใช่หรอโดนกัดโดนกินหมดแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
เฮ้ยฉันว่าไม่ได้โดนกินนะโดนกัดมั้งเพื่อนใจในลืมดิว่าฮิปโปมันไม่มันมันไม่กินคนมันไม่กินคนแต่มันน่าจะกัดคนทำร้ายคนไปหมดแล้วมั้งแน่เลย
แปลว่าทุกคนอพยพแล้วเลย
เฮ้ยใช่ใช่น่าจะใช่แน่เลยฉัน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 มีขวานฉันมีขวาน
นายมีขวานฉันมีอะไรไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเราเอาไงดีเราจะไปไหนดีเพื่อนเพราะว่าอีกไม่นานฉันว่าฮิปโปมันคงแทะบ้านเราแน่เลย
ไป งั้นไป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 จากที่นี่
เอองั้นวิ่งวิ่งไปฝั่งนู้นไหมท้ายหมู่บ้านไหมฉันว่าไปขอความช่วยเหลือกันได้ไปไปเร็วไปเร็วไปเถอะไปเถอะไปเร็วเฮ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอเค โอเค รอด้วยรอด้วยรอด้วย เอ้ย ฉันเป็นมิตรฉันเป็นมิตรฉันเป็นมิตร
ไปเร็วเพื่อนข้างหน้ามีสองตัวพยายามพยายามหลบหลบหลีกมาโอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ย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 
โอ้ ย เรามาโดนเราเรามาโดนเรามาโดนอย่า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 โดนมันจับไปเร็ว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 
โอ้ยมันกัดมันกัดมันจะกัดโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บฉันเจ็บมากเลยเพื่อนตามมาหมดเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย
ต้องหาทางหนีไปจากที่นี่ได้มีใครอยู่ไหมครับ
มีใครอยู่ไหม
โอ้ไม่น่ามีเลยเพื่อนเอาไงดีวะเฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามา
อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้วเอ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้กัดกูมากัดกูเหมือนกัน
หรือว่าเข้ามาเลยเพื่อนเข้ามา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 เร็วเข้ามาเร็ว
อะไรเข้ามาทำไม อ๋ออะไร
โอ้ยเจ็บไปหมดเลยอ่ะไม่รู้ว่าฉันหาที่แอบได้ก็แอบไปก่อนมันเขียนว่าอะไรป้ายข้างนอกอ่ะ
มันบอกห้ามห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตบุคคลภายนอกห้ามเข้าโดยเด็ดขาด
แต่ฉันว่าเราต้องแอบที่นี่ก่อนหรอกบ้านเราไม่น่าจะปลอดภัยแน่เลยนี่อย่างน้อยมันก็เป็นหินน่าจะมันน่าแทะไม้มาเข้ามาไม่ได้
แล้วตรงแล้วตรงนี้มันแต่แต่แต่ตรงนี้มันเป็นไม้นะ
นั่นดิงั้นเราลงไปด้านล่างไหมล่ะ
โอ้จะลงไปแล้วมันคืออะไรอันนี้มันหลุมที่แบบเคยมีคดีไหมเออ
โอ้ยข้างล่างมัน เออก็ก็จริงว่าที่เขาบอกห้ามลงไปใช่ไหมแต่ถ้าเราอยู่ข้างบนเราจะไม่รอดนะเพื่อนไปเถอะไปเถอะอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็น่าจะดีกว่าข้างบนอ่ะ
เออ อ๋อไปรอไปรอความช่วยเหลือข้างล่างก็ได้ปะ
เออไปไปไปลงไปโอ้ยมืดจังเลยว่าโอ้ยเคียฉันไม่เคยลงมาด้านล่างเลยนะเพื่อน
ฉันก็ไม่เคยไง
มันเป็นเหมือนแบบโอ้โหเป็นถ้ำอะไรก็ไม่รู้อะอะไรอะเฮ้ยแต่นี่มีที่ขุดด้วยแล้วก็มีโคมไฟด้วยอะ
อุ๊ย อะไรอะ อุปกรณ์ เอาด้วยเลย
มืดชะมัดเลยหวังว่าเอ้ยแต่ว่าฉันลืมไปว่าคือทางเนี้ยมันเชื่อมกับด้านบนทางอื่นด้วยไม่รู้ว่าจะมีพวกฮิปโปมันลงมาปะเนี่ย
มันเป็นเหมืองเก่าแล้วนะเว้ยมันคงไม่มีหรอก
เออ แต่ว่ามันมีทางอื่นนะเพื่อนที่สามารถลงมาได้นะเว้ยนายระวังพวกฮิปโปฮิปโปด้วยนะเว้ย
มั้ง อันนี้ทางตัน
อาจจะมีฮิปโปลงมาก็ได้ใช่ทางตรงนี้ทางตัน
เฮ้ย
เจออะไรฮิปโป ตกใจด้วยเจอฮิปโป
นี่เสียงเดิน
เออฉันได้เสียงเหมือนกันข้างหน้าเสียงใครเคี้ยวอะไรอยู่เหยียบเหยียบเหยียบไม่รู้อะได้เห็นไหมเคี้ยวเฮ้ยฮิปโปฮิปโปเอาไงดีเอาไงดี
ฮิปโปฮิปโป เฮ้ยฮิปโปฮิปโป
เอาเลยเพื่อนใส่เลยใส่เลย้เอ้ย
โอ เจ็บเจ็บเจ็บมันกัดเจ็บเหมือนกันนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวัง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 กัดเจ็บมาก
แต่ตัวแต่ตัวมันเล็กนะ
โอ้ย ใช่โอ้ยนั่นจะเป็นตัวลูกเพื่อนอันเนี้ยฉันว่าแล้วว่ามันมีทางอื่นด้วยมันมีพวกท่อระบายน้ำด้วยฮิปโปมันน่าจะลงมาไม่แปลกหรอกไม่แปลกใจหรอกแต่ว่าข้างบนน่าจะเยอะกว่าข้างล่างน่าจะไม่ไม่เยอะป่ะลองลองดูลองลองใส่ดูลองใส่ดู
เออ อุ้ย ใช่อืม
เอ้ย
อืม
ใส่ดูเพื่อนลองใส่ดูเออโอเค
นี่ไงล่ะ
นี่คือสวิตช์อะไรอ่ะ
นั่นกลไกปะ
กลไกเหรอเปิดดูปุ๊บโอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมอาจจะเป็นสวิตช์ไฟเคลียร์ข้างในอีกสองตัวไปเร็วไปเร็ว
เอ้ย
ระวังระวังระวัง
อืม
ตีตีตีโอเคสวย่
นี
ข้างในตัวนึงข้างในตัวนึง
เราจะโดนพรบคุ้มครองสัตว์ปะวะ
ขอโทษนะ ไม่เหรอมาเพื่อนฮิปโปมาทำร้ายแล้วก่อนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออ
เออมันหลุดออกมาด้วยเราไม่ได้แบบนี่อยู่แล้วปกป้องตัวเอง
ใช่มันแค่หลุดลงมาอ๋อมันมีประตูอยู่ถ้าเราจะไปต่อด้านหน้าเราต้อง
โอ๊ยนี่
เราต้องหาสวิตช์ให้หมดว่ะ
นี่นี่นี่ฝั่งนี้อันนึง
ตรงไหนนะเจอเหรอ
ใช่ใช่ทางนี้อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง
อี
นี่ตีตีโอเคสวยเปิดสวิตช์ก่อนเลยมีไหมข้างหน้า เดี๋ยวมีสวิตช์อีกไหม
ข้างล่างไม่ไม่รู้นะ
ฉันว่ามียันด้วยลองลองแยกกันหาไหมถ้าประตูเปิดแล้วบอกฉันด้วยเออ
ได้ แต่นายพยายามนายพยายามแบบมองข้างบนไว้ฉันเดี๋ยวฉันมองข้างล่างเผื่อมันอยู่ข้างบน
เออพยพยายามพยายามมองอยู่พยายามมองมองอะไรมุมอยู่มันเป็นถ้ำเก่าเนาะอาจจะมีอะไร แบบเพียบๆก็ได้ใช่เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เปลี่ยนไปอ่ะหินมัน หินยอกหินย้อย
เป็นไม่ได้ฉันหาจะว่ากันโอเคโอ้ยไม่น่าโคมไฟฉันมันอยู่ข้างบนไปแล้วโอ้ย
ไม่นะ
ฮึบโอเคเรียบร้อยเปิดแล้วหนึ่งอันโอเคมีไหมนายดูดิมีทั้งหมดกี่อันเนี่ย
ไม่รู้นะ
เออฝั่งนี้ไม่มีแล้วโอเคนายดู
เปิดแล้วสามีเปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอนายดูดิ
ใช่
สวยเปิดแล้วเว้ยอะไรอ่ะเฮ้ยถ้ำลาวาเลยเนี่ยเพื่อน
โอ้โห มันเหมือนมันน่าจะเป็นทางเดินเก่าว่ามันคือแบบเหมือนแบบโค้งอ่ะ
เออว่าโห ร้อนชะมัดเลยอะแล้วจะโดดข้างหน้าข้ามไปยังไงวะเนี่ยนายมีสูตรไหม
เอ่อวิ่งกระโดด
เฮ้ยโอ้โห อย่างเสียวเลยเอาตาฉันบ้างโอเค เอาบอกว่าเป็นไงเป็นกันอ๊บโอ้ยโอ้ยอุ้ย้อุ้ยแต่เห็นฉันไหมแค่ฉันเกาะกำแพงเลยเมื่อกี้
โอ ฉันนึกว่าจะต้องเสียเพื่อนไปซะแล้ว
ไม่เอาไม่เสียไม่มีอะไรกันเราจะไม่มีการเกิดเสียกันเกิดขึ้นทั้งนั้นไปลง
ชึบ ชึบชึบ
โอ้ย ตัวเป็นไงวะเนี่ยเป็นไงนะฉันขอตั้งสมาธิก่อนซ้ายฮึบ
ชุบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สามีสามี
โอ้ยโอ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคอุ้ย
ปูปู
อุ้ย
ฉันจะเป่าปูปู
อุ้ย โอ้ยโอ้ยจะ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 ไม่ตายใช่ไหมเพื่อนจะไม่ตายใช่ไหมเพื่อน
ไม่ตายหรอกเพื่อนไม่ตายเพื่อนไม่ตายไม่ตาย
โอ้ย โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยขอร้องละอย่าอย่าไม่อยากตายเลยโอ้ยโอ้ยผู้โอ้ย
โอเคโอ้ยดับ
เกือบไปแล้วโอเคด้านหน้าไปได้ปะวะโอเคฉันรอให้เลือดรีครบก่อนโอเครีครบรีครบโอเคเฮ้ยแล้วข้างหน้าไปได้ปะวะเนี่ยแต่คิดว่าไปได้ไหม
ไปได้เพื่อนฉันว่าไปได้เชื่อฉัน
โอเค ปึ๊บ โอเคเกือบไปแล้วโอเค
จ้า
เอาไปข้างหน้าปึ๊บโอเคได้อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่โอเคแล้วข้างหน้าไปยังไงเนี่ยเพื่อน
โอ้
ด้านข้างหน้าจะไปยังไงเนี่ย
ไปไงอะ
เออไปเลยนะ
สไลด์สไลด์กำแพงไป
ชึบโอ้ยยายโอเคมาเร็วทางไหนแล้ว ขึ้นมาอุ้ยเป็นเหมือนฉันเลยเกือบโอเคสไลด์มาสไลด์แพงสไลด์แพง
โอเค ปึ๊บอืมโอเค
สวย
โอ้โห
จังหวะนี้ฉันว่าต้องสไลด์อีกทีป่ะ
มันจะโค้งแล้วอ่ะต้องสไลด์แล้ว
เฮ้ยสไลด์หรือว่ากระโดดไปเลย
ฉันว่ากระโดดไม่น่าถึงนะ
โอเคงั้นสไลด์ไปโอเค
โอเค
มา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 
ชุบโอ
สวย
้
ต่อไปเหมือนเดิมต่อไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมสไลด์กำแพง ฮึบ โอเคมาเร็วมาเร็ว
ว้าย
โอ้ยขึ้นมาขึ้นมาระวังระวังอุ้ยเกือบเกือบเกือบแย่ข้างหน้ามีทางไปต่อไว้เพื่อนเร็วเร็วโอ้ยไหนตกกี่รอบไปเนี่ยระวังหน่อย
สามี โอ้ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแรง
โอ้ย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 
แซมมี่แซมมี่แซมมี่
โอเคโอ้ยเกือบโอ้ยดีเราจะทันอยู่โอ้ยข้างหน้ามืดชะมัดเลยอะไปเร็วไปเร็วโอ้ย พ่วงผู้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 
ว้ายกูก็ล่วงอีกแล้ว
โอ้ยระวัง ผู้ผู้ ผู้โอเคปึ๊บโอเค อุ้ยข้างหน้ามืดชะมัดเลยแค่เขาจะขอตะเกียงหน่อยดิตะเกียงฉันไม่ได้เอามาไอ้ตะเกียงฉันเผลอวางไปแล้วอะเอามา
เกี้ยง เอาไป ฉันหยิบมาเยอะเลยเอาไปกาวไว้ขายด้วย
โอ้โหขายแล้วเพื่อนขายไม่ได้หรอก
ของฟรีไง
ท่อระบายน้ำไปชัดเลยนี่ว่าไปเร็วมาเร็วไปเร็วไม่มีปลาด้วยเพื่อนเห็นไหมมันมันกัดอยู่น่ะอุ้ยมันเด้งมันเด้งปลาปลาปลาดิ้นปลาดิ้นไปเร็วไปเร็ว โอ้ท่อระบายน้ำบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้ย
อาจจะเป็นถ้ำที่แบบมีน้ำปะทุหรือเปล่าน้ำปะทุคืออะไรวะ
ใช่ฉันว่าพวกฮิปโปมันออกมาจากรูนี่แหละพวกถ้ำเนี่ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วขึ้นไป โอ้ย ขึ้นมาขึ้นมาเอ้ยขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว
หมอหมอ
เออไป โอ้ยลึกชะมัดเลยมันไม่ใช่ถ้ำมันคือท่อระบายน้ำอะเนาะโอ้โหท่อระบายน้ำเพื่อนเขาเจาะไปเป็นพวกไอ้ท่อน้ำทิ้งอะเนาะเฮ้ยลงมา
ช่วย ช่วยบูช่วยบู โอ้
ชึบ โอเค
เฮ้ยอะไรอะ
ข้างหน้าเหมือนจะมีอะไรอะมันเขียนว่าขวามือคืออะไรอะมันเหมือนเป็นรูปถ้ำป้าที่เราลงมาแล้วก็ น้ำน้ำตกที่เราลงมาด้านด้านหลังเหรอลูกศรมันมีชี้ด้วยเห็นปะ
ใช่เหรอ หรือมันบอกให้เราย้อนกลับไปเปล่า
เออใช่ไหมมันบอกให้เราไปทางน้ำตกปะ
น่าจะใช่นะ
แสดงว่าเราต้องไปทางไอ้นี้ปะเนี่ยฮึบเฮ้ย
ข้างหลังน้ำตกต้องมีอะไรแน่ๆ
จริงด้วยแคทมานี่
อ้าว เพื่อนกูหาย
อยู่ข้างหลังทะลุมาเร็วไปทางลับเพื่อน
อ๋ออ๋อ โอ
ว้าวกูทำไมฉลาดจริงไม่รู้เฮ้ยฮิปโป
้ อุ้ย อีกแล้ว
ตีเร็วตีเร็วตีเร็ว
อืม
ตีไงเฮ้ยรอดเออสวยนะฉันไปซ้ายไปขวา
อืม ดูขวา โอเค
ขวาซ้ายยังไม่มีอะไรเลยยังไม่เกิดอะไรขึ้น
ขวาตันขวาตันขวาตัน
ขวาตันเหรอมันมันซ้ายเร็วข้างหน้าไอ้ซ้ายมีฮิปโปเร็ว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 ไหวอยู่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 เออมีซ้ายขวาทางแยกอีกแล้วเพื่อนขวามือมีฮิปโป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว งั้นไปขวาใช่ไหมซ้าย
โอเคงั้นเราลองไปทางที่มีฮิปโปก่อนแล้วกัน
เอาเอาเอาฝั่งฝั่งนั้นฝั่งนั้นตันไหม
ทางนี้หรือเปล่า ตันฝั่งฝั่งนี้ตัน
โอเคฝั่งนี้มีอืม
ฝั่งนั้นไปได้เหรอ
ไปได้ไปได้
กำลังไปกำลังไปรอไปนึงรอไปนึงไหน เจออะไรไหม
เจอทางไปต่อซ้ายขวา
เออฉันไปเอ้ยขวามือฉันไปฉันไปเคลียร์ฮิปโปก่อนมานี่
โอเคไปไปด้วย
ตี เจอกันตีไง
นี่ไง
โอเคขวามือมีไหมมีฮิปโปอีกสองตัวเพื่อนข้างหน้ามีตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งอุ้ยอุ้ยฉันเลือกขึ้นหน้าเลย
เลือกขึ้นหน้าขึ้นหน้าโกรธเหรอ
ไม่ใช่เออหมายถึงว่าเลือกกันดีเข้าหน้าอุ้ยระวังระวัง
อืม
อุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
โอเคเกือบ ไหวไหมไหวไหมสวยข้างหน้าตัวหนึ่งตัวหนึ่งมาดิเว้ย
ดีดี
ฮึบอันนี้
อืม
สวยเพื่อน
อืม
โอเคฝั่งซ้ายมีไหม ฝั่งซ้ายมีฮิปโปแล้วเอ้ย
เดี๋ยวดูฝั่งขวาให้
เอ้ยขวามีไหม
ฝั่งฝั่งนี้ตันฝั่งนี้ตัน
ขอดูด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ช่วยด้วยจะ หมดแล้วจะหมดแรงโอ้ยเกือบเกือบ ฝั่งซ้ายเหมือนจะไปได้นะฝั่งซ้ายตันเพื่อนตันตัน
ฝั่งนี้ตันเหมือนกัน
เราไปด้านหน้าไหมด้านหน้าเราไปยังไปไปไปเราไปด้านหน้าดู
ไปดิ
ผมมีทางแยกแล้วซ้ายขวาแล้วว่ะ
งั้นเราไปซ้ายฉันไปขวาเหมือนเดิม
โอเคไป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 เฮ้ยตรงนี้มีฮิปโป
ไอ้ฝั่งนี้มี อืม
เออก็โตติคีโอเคสวยอยู่ตอนนี้มีฮิปโปตัวหนึ่ง
ฝั่งนี้ก็มีฮิปโป
โอ้ยฮิปโปมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย โอเคเราเรามาเจอกันเฉยเลยวะเรามาเจอกันเฉยเลย
อ้าว หมดทางแล้วนะ
หรือว่ามันจะมีทางที่รู้เหมือนใต้น้ำตกอีกแล้วอะ
มีเออ
ไม่รู้อะต้องลองหาไหมเออทางไหนวะเนี่ยลองลองงมดูเผื่อจะมีทางที่สามารถไปได้เหมือนทางที่เราไปไอ้น้ำใต้น้ำตกไปแก
ไม่ ลองดู หรือเราต้องขุดปะวะ
ตันว่ะ เออเป็นไปได้มาให้ที่ขุดมาเราคิดว่าขุดตรงส่วนไหนดีตรงกลางไหม
ตรงกลางน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
ขอให้มีอะไรเธอขอให้เจอทางออกเถอะ
อาจจะมีอะไรฝังหรือเปล่า
เฮ้ยอะไรอะ
คอนเทนเนอร์
เฮ้ยมีตู้อะไรอยู่เฮ้ยเพื่อน มีชุดมีเงิน
อะไร
มีปืนด้วยเต็มหมดเลย
โอ้โห
นั่นไม่ต้องขี้เกียจเอาของเก็บหมดกันนะเอาใส่เอาชุดไปเร็วข้างในมีชุดอยู่แล้วก็มีโอ้ยมีเงินด้วยเพื่อนแต่ว่าเงินฉันว่าเขาไปเก็บที่หลังแล้วกันเพราะว่าเราต้องเอาปืนพวกนี้ไปขี่ฮิปโปด้านนอกก่อนไหม
โอเค โอเคเพื่อน
ฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมแล้วนายพร้อมไหม
ฉันพร้อมแล้วเพื่อน
โอ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวฉันฝากนายเตรียมกระสุนเยอะเลยงั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปทางเดิมกันเพื่อไปขี่ฮิปโปไป
จัดไป
โอ้ชึบโอ้กว่าจะปีนขึ้นไปได้มาเร็วครับมาเร็วข้างหน้ามีฮิปโปดักรออยู่เลยเพื่อนแต่เราไม่ต้องกลัวใช่ไหมเพราะว่าเรารอบนี้เรามี เอ็มยี่สิบสี่
เรามีอะไร
มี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 โอ้ยยิงไม่โดนโอ้ยโอ้ยมันกัดมันกัดโอ้ยจะโดนกัดจากไหนเนี่ย
เออ
เพื่อนมันระวังมันเล็มได้ด้วยนะไปเร็ว
มาดิ ว้ายมันมันกัดทะลุเลยโอ้โหแรงกัดมากจริง
ใช่ใช่ นี่ยิงมันโอ้ยปืนกลเลยอันโอ้ยยังไม่ reload อีกโอ้ยมันกัดแรงมากเลย ระวังนะ
เพื่อนฉันฉันติด
โอเค ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วเอานี้ไปเอานี้ไปโอ้ยฉันก็ร่วงเหมือนกันเว้ยโอ้ยรอรอรอเลือดฉันรีบ
เราต้องออกไปสู้ข้างนอกแซมมี่เราสู้ข้างในเราเสียเปรียบ
ใช่ไปเลยฉันรับปีขึ้นไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ยเลือดฉันเต็มหน้าเลย
มาดิมาดิมาดิไอ้แล้วพ่อค้ามาไงวะ
ไม่รู้พ่อค้า แอะฉันเจอฮิปโป เอ้ยดูแล้วลุงออกมาก่อน
ฮิปโปโปเตมัสฮิปโปโปเตมัส
เดี๋ยวออกมามามาทำไม เออเออ ฮิปโปโปโปเต็มมัดโอเคเปิดเพื่อนมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มานี่มาเร็ว
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
เราต้องเคลียร์มันให้หมดเคลียร์มันให้หมด เฮ้ยข้างหน้ามีตัวหนึ่ง นี่ไง นี่ไงสี่สไนคมคมสไนคมคมโอ้ย reload นานด้วยเนี่ย
ว่าแต่เราเอาเราเอาหนังฮิปโปไปขายมันจะได้เงินป่ะวะ
ไม่เอาเพื่อนเราจะเราจะทำการฆ่าพวกมันหมดแล้วก็ไปฝั่งเดียวที่หลัง
โอ
ตอนนี้เราช่วยหมู่บ้านก่อนทำไมกระสุนมันไม่ค่อยออกวะเนี่ย
้
โอเคได้อยู่มันไม่ค่อยออกอะกระสุนจะไม่ค่อยออกอะมันกระสุนมันตันไปดิฉันฉัน reload กันแค่มาติดลำกล้องไอ้เพื่อนเอามัน
กระสุนติดลำกล้องเหรอ
อืม ยิงหมด
นายน่าจะติดไกลปืนหรือเปล่า
ยิงกันหมด ใช่ใช่ ไปหนึ่ง ไปเร็วยิงต่อ ไหวเอาหมดเพื่อนเคลียร์มาหมดเคลียร์มาหมดไปดิอืม ไปใช้อย่างคมผมจะบอกเลยข้างหน้ามีตัวหนึ่งเคลียร์หมด
ระยะนี้เชลระยะนี้
ไปหนึ่ง ข้างหน้ามีอีกซ้ายมือ
ฉันพอยิง support ให้เพื่อน
สวย ได้เลยสไลด์ไปแล้วปุ๊บปุ๊บกระโดดตีลังกายิงปุ๊บ
สไลด์ยิงสไลด์ยิงอืม
โอ้ยกระสุนหมด reload แล้วก็ ออกมาจากบ้านพวกเรานะเว้ยไอ้พวกฮิปโปไอ้
ใช่แล้ว
ไอ้ฮิปโปที่ไม่ใช่หมูเด้งอะ
อย่าจองเวรซึ่งกันและกันเลย
ระวัง ใช่เข้ามัน สวย
โอ้โหเต็มบ้านเราข้างๆบ้านเราก็เต็มเลยเพื่อน
โอ้ ยอันนี้ในฝูงสุดท้ายแล้วเพื่อนฝูงสุดท้ายแล้วฝูงสุดท้ายแล้ว ใช่ใช่ฝูงสุดท้ายลงนั้นหมดแล้ววะ โอ้ยตัวฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีนิดนึง
อีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งหมดยังอ่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตรงฉันเนี่ยตรงฝูงฝูงหนึ่งแล้วก็ไอ้ฝั่งแถวถ้ำที่เราลงมาเมื่อกี้อีกนิดนึง โอ้ย มาดิพอมีปืนก็ไม่กลัวอะไรแล้วเว้ย เอ้ยยิงหมด
สิ่งที่กลัวอย่างเดียวนะคือตำรวจ
กลัวไม่มีตังค์
หลังจากนี้
กลัวกระสุนหมดเนี่ย และกระสุน อ่าสมุนก็หมดยิงกระสุนหมดแล้ว
อ่ะกูมีกูมี
กระสุนปืนกลอ่ะ
กูมีกูมีกูมี
ยิง ยิง
ข้างหลังเต็มเลยเพื่อนโยนไปแล้ว
ยิง สวย
หมดหมดยังอ่ะ
ไปข้างหน้ามีนิดนึงข้างหน้ามีนิดนึง ยังไงไปประมาณสี่ห้าตัว โอเคยิงระยะไกล
เอาเลยเพื่อน ยิงระยะไกลเลยอืม
ยิงระยะไกล สวย ยิงระยะไกล ยิงระยะไกลคนละนัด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 
เอาแล้วเหรออืม
สวย โอ้ยกระสุนหมดลืม
อืมยิงให้โอ้บานลง
กระสุนก่อน ไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าประมาณสี่ห้าตัว
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยฟู สีฟูนึงฝูงท้ายฝูงท้ายยิง ยิง
ปรึดปรึดปรึด
โอ้โห ปืนฆ่าฮิปโปโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
ตัวสุดท้ายสองตัวสุดท้ายเพื่อน
หนึ่งสองสามยิงโอ้ย
อืมเฮ้ยเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
ไหนตัวหนึ่ง
เลี้ยง
เรียบร้อยเหลือตัวหนึ่งตัวนี้
แม่ ไม่เลี้ยงละ
เหลือตัวหนึ่ง
เฮ้ยแต่คนคนคน
อ๋อขุดแอะไหนยิงลงเลยอุ้ยลุงครับแล้วลุงมาจากไหนเนี่ยผมมาจากอินเดียแดงเออค่อยคุยเลยอินเดียแดงโอ้น่าจะหมดเลยเพื่อนแค่นี้บ้านเราก็ปลอดภัยจากฮิปโปใช่ไหม
เออ
ต่อไปเราต้องเก็บศพฮิปโปทั้งหมดแล้วก็เอาไปฝังให้หมดเลยนะ
ได้เลยเพื่อนถ้าจะเอาไปขาย
ไม่ได้